สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือผีอันนี้กันนะคะ นี่มาจากห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดชุมชนค่ะ โอเค เห็นหรือเปล่า โอเคเห็นนะคะ โอเคเราจะมาอ่านเรื่องแรกไม่อ่าน เรื่องนี้ยังไม่ได้อ่านนะคะ อันนี้อ่านไปแล้วค่ะ เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ เรื่องเกาะผีญี่ปุ่นนะคะ อันหนึ่งนะคะ จะอ่านแล้วนะคะ เกาะร้างชื่อดังแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากจังหวัดนางซากิ ออกไปไม่กี่สิบกิโลเมตร เป็นเสมือนที่คุมขังที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นของ อะไรอะเชลย ศึกชาวจีนหรือชาวเกาหลีที่ถูกทหารญี่ปุ่น กวาดต้อนมาใช้แรงงานในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสงครามโลกสิ้นสุดลง เกาะแห่งนี้จึงถูกปล่อยทิ้งให้รกร้าง เคยมีภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่นถ่ายทำกันบนเกาะอยู่ดีๆ หนึ่งในนักแสดงหญิงของเรื่องนี้ ก็ตัวแข็งทื่อ นันตาแดงก่ำในตาแดงก่ำ และเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เธอพุ่งเข้าไปบีบคอเพื่อนนักแสดงด้วยกัน จนคนในกองถ่ายต้องรีบแยกเธอออกมา แล้วให้หมอผีทำพิธีไล่วิญญาณออกจากตัวเธอ เมื่อเธอได้สติ เธอบอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาวพุ่งเข้ามาที่ตัวเธอ แล้วเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ